สบายดีพ่อแม่เพื่อนไทยตาและยาย ยินดีต้อนรับเข้าโรงเรียนบ้านโคกก่องคูสะคาม ดีใจหลาย ให้พี่น้องได้ยกปรับปรุงซ่อมแซม สุขาดี มีความสุข
รักใส่ใจคุณภาพการศึกษา
1สะอาดแห้งอยู่ตลอดเวลา มีกลิ่นหอมสดชื่นใจครับ ไปกันต่อ
2. สะดวก พร้อมใช้งานและปลอดภัยค่ะ
พลานามัยทั้งกายใจ
ไปกันต่อ
สามัคคีฮักแพงร่วมสร้างแปลงพัฒนาก้าวไกล
3. สบาย มีระบบน้ำประปา ไฟฟ้า ไฟส่องสว่าง มีเพียงพอและปลอดภัยค่ะ
พระธาตุเชิงชุม
ไปกันต่อ
เป็นสัญลักษณ์ สถาบันหลักชาติศาสตร์ราชาเป็นสง่าศรี
4. สุขลักษณะได้ให้มีบรรยากาศน่าใช้เพื่อสุขภาพและอนามัยของผู้ใช้บริการค่ะ ไปกันต่อ
เรื่องชื่อลือนามความสามัคคีวิชาการเด่น
สวยงามทั้งภายในและภายนอก ประทับใจผู้ใช้บริการครับ
เตรียมความรู้สู่อาชีพเสริมเพิ่มความพยายาม
ห้องน้ำโคก งามตาปลอดภัยน่าใช้ สนองนโยบายเรียนดีมีความสุขค่ะ ไปกันต่อ
สู้ขึ้นแม่นอย่าถอย เพื่อนักเรียนโตน้อยน้อย คอยเติบใหญ่เป็นความหวังของพวก และหมู่บ้านต่อไปภายภาคหน้า ซั้นแล้วพี่น้องเอ๋ย